นักเรียนครับ
สวัสดี ทำไมไม่เตรียมก่อน
เอา
คิดอยู่แล้วว่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ไม่พูด
มันต้องอย่างนี้แหละธรรมชาติ5 4 3 2สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอเค นักเรียน
ต้อนรับเข้าสู่
ทุกเทป
Lomball Reaction นะวันนี้เจอกับเราสองคนนะฮะเหมือนเดิมแล้วก็มีไฮไลท์ลูกยิงที่ต้องบอกเป็นสวยแน่ๆ
เย้ ครับผม ครับ นะ
แต่เป็นลูกยิงสวยๆประจำเดือนมกราคม
มกราคม
ภาษาอังกฤษคือ
January
ถ้าเป็นภาษาจีน
แจ้งยงยังไง
<laughs> ไอสัตว์กูว่าไม่ใช่ภาษาจีนแล้วไอ้เหี้ยอันนี้ออกแนวลิ้นไก่สั้นแล้วแจ้งยังไง
ถ้าเป็นภาษาอินเดีย
อ่ะ เจริญยูอารี
ไปเถอะ
วันนี้นะฮะเดี๋ยวพามาดูลูกยิงสุดสวยประจำเดือนมกราคม
สปอนเซอร์โดยอะไร
คือณไอ้เหี้ยไม่ใช่ของเราณวันนี้เนี่ยก็แน่นอนเขา ปิดรับผลโหวตแล้ว
เป็นรับผลหมดแล้วใช่
แต่ว่ายังไม่ประกาศ
ใช่ครับผม
นะฮะเราเอามาให้ดูแล้วคุณผู้ชมลองคิดแล้วกันว่า คุณคิดว่าลูกไหนจะสวยที่สุดนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฝากไว้ด้วย
ใครจะได้ yeah yeah
Final Goal นะฮะ
ครับผมกดไลค์กด subscribe ของเราด้วยนะครับไปต้องโกไปโหลดกันได้
ครับผมนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ด้านล่างนี้
ลิงก์ด้านล่างเลยไป
<laughs> ไปดูกันนะฮะ
<laughs> ครับ
เอบริซี่เอเซ่ไอตัวนี้แม่งเก่งจริงนะ
เอ๊ะ อีอ่านว่าอะไร
เอบริซี่เอเซ่
เอเซเอเบรซี่เอเซ
โอ้ลุย
เอเบรซี่เอเซลากขึ้นไปลากขึ้นไปเอื่อยเฉยเฉยเอื่อยเฉยไม่ได้ไปด้วยความเร็วแต่หลุดมาแล้วก็แปรเฮ้ย
เอาจริงลูกยิงมันอะไม่แรงเลยนะแต่แบบแม่งแบบ
แต่มันทิศทางปะ
ไหลๆไปแบบ
แล้วเหมือนแบบคือสนามหญ้ามันดีอ่ะพอมันมีน้ำมันเนี่ยมันก็เลยแบบปึ๊บไปอย่างเงี้ยโหโคตรเจ๋ง
มันไม่มี ลูกเนี้ยผมชอบนะคือหนึ่งเลย คล้ายๆลูกซอนนึงมินนะแต่อันนี้อาจจะ
แต่ไม่ได้ไปด้วยความเร็วเท่าไหร่เนิบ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 
คือแม่งดูไม่เร็วแต่จริงๆมันเร็วป่าวะ
มันไม่เร็วหรอกพี่แต่ว่าจังหวะมันดี มันไม่ได้เร็วแต่ว่าจังหวะดีคือแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบ
ตัวนี้อนาคตไกล แนะนำให้รีบย้ายออกซะแม้มึงจะเป็นแบบวินฟรีซา
ใช่แล้วก็จะอยู่ได้แค่นี้จริงๆ
ครับผมนะฮะอ่ะดูต่อไป
ครับผม ชื่ออะไรนะ
เอบริซิเอเซ
เอเบรซีเอเซ คีเรน
คน ครับเทียนี่จริงๆคนนี้ผมชอบนะแบ็กซ้ายของอาร์เซนอล
เทียนี่ ครับผม
คือใช้คำว่ามันเป็น
ว่าติดมือติดมือติดติดมือติดที
แบ็กซ้ายตัวที่ แบ็ค
่
แบ็ค แบ็ค แบ็คแบ็คแบ็ค
ช่างแม่งนะ
คือเป็นแบ็กซ้ายคนนี้ผมว่าอาร์เซนอลน่ะขาดแบ็กซ้ายดีๆอย่างเงี้ยสักพักละ
ใช่ก่อนนี้เป็นใครที่มีตอนนั้นมีแอชลีย์โคไหม
เทียนี่น่าจะได้ ชิลิโคใช่แล้วก็
คีอะไรแบ็กซ้าย
คีนันกิฟส์
เมื่อก่อนนั้นอีกอะ
กิชี่
หัวโล้นๆอะ
อ๋อเจอ
คี
เทียชี่
วินเทอร์เบิร์น
วินเทอร์เบิร์น
โหเย็ดแม่
แบ็กซ้าย
แล้วพูดถึงแอชลีย์โคก่อนทำเฮียอะไรแล้วกูก็งง
ไปอีก
วินเทอร์เบิร์นดีเหรอจริงๆผมเฉยๆนะ
เอามันชัวร์ผมว่าเกมรับมันดี
แผงแบ็คโฟของเหนียวอยู่
เหรอ
มันจะคล้ายๆใคร
ผมจำได้วินเทอร์เบิร์นแม่งใส่กางเกงไข่ออกไอ้เหี้ยโคตรสั้นเลย
สั้น สั้นมากมันเป็นสมัยก่อนไงเกมสั้น
อ้าว
คนต่อไปไป
บูกโยซากะ
ยิงด้วยขวาเอ้ยแต่เมื่อกี้เคียร์ที่ยิงด้วยขวานะสวยๆนะ สายกายยิงเวสต์บรอมแล้วในเกมเดียวกันนะ
ไอ้นี่ก็ดีมากนะพอกูเอาลงแฟนตาซีนะ 3 นัดแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไง เรียบร้อย
ไม่ได้ลง2
อ่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
สวยยังไงรู้สวยยังไง
ไก่เข้า
อันนี้เขาเรียก team goal
เป็นไงก็ทำ teamwork
เออ team goal
yeah combination play you know
แต่ผมก็ไม่เท่าไหร่นะเมื่อกี้เฉยๆตองกายตองกีไอ้เหี้ยไม่ใช่ตรงกายเลย
ตูกายเหรอ ตองกีเอ็มดงเบเล่
เออ
<laughs> ไปแล้วอ๋อผมเคยดูตวัดขวาปั๊บ
เออจริงๆลูกเนี้ยผมถามจริงมันฟลุกไหมหรือว่าตั้งใจยิงไหม
ผมว่า มันก็พยายามแหละ เพราะด้วยวิถีหรือด้วยอะไรมันก็พยายามแหละแต่มันก็คงไม่ได้คิดว่าแบบ
อืม
จะเป็นประตูหรือเปล่าแต่มันเหมือนกับ attempt on goal อ่ะคือพยายามจะยิงประตูนั่นแหละทำไปก่อนได้ไม่ได้ว่ากันอะไรเงี้ยหรือว่าตวัดเข้าไปก่อนอะไรเงี้ย
อืมทำไปก่อน อืมอืม อืมอืมอืม
นะ ก็ถือว่าโอเค
ไม่รู้นะผมมองว่าลูกแบบตองกีเอ็นดอมเบเล่เนี่ย
ครับผม
คือมันค่อนข้างจะ ถ้าเป็นศูนย์หน้าเนี่ยก็คือ มีความเป็นเพชฌฆาต
สัญชาตญาณ
เออ
การทำประตูไม่รู้แหละบอลมาไงแล้วแต่ก็จะเอาให้เข้าประตูให้ได้
เออ อืมอืมแต่ถ้าแบบพอเป็นกองกลางหรือกองหลังเนี่ยมันก็จะดูแบบ ยิงยิง
มั่วๆมั่วๆส่งไป
เออทิ้งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
นะฮะ
อ่ะเปียร์เอมิลฮอยแบก
ฮอยเบียกแม่งใครอ่านชื่อมันถูกตั้งแต่แรกเนี่ยโคตรเก่งเลยนะ
ฮอยเบียก เบียกนะ เออเออ
นี่ยิงไกลแน่นอนเลยยิงลิเวอร์พูลเลยโหเยี่ยสวยชิบหาย
ลูกนี้ไอ้เหี้ยลูกนี้สวยจริง คือยิงนะ แม่งเหมือนบอลแชงนะ
ใช่บอลแทงติดไซก้อยเหมือนตีกอล์ฟเลย
ปุ้ง แต่ไม่ไซส์อย่างนี้นะบอลแม่งเป็นอย่างนี้ป้านออกไปเอง
มันค่อยๆป้านเอาไปอย่างเงี้ย
เออและ โกเนี่ยผมดูเฮียพุ่งไงก็พุ่งไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก
บอลแม่งหนีมือไปเรื่อยๆเลย
ใช่เพราะมีจังหวะที่ประตูสืบเท้าไปแล้วมันต้องพุ่งออกตัวแล้วไงจริงๆ
เออ ประตูเนี่ยเวลาจะสืบเท้าเขามีกี่สำนวนปกติ
มีประมาณ42สำนวน
อ๋อโอเค
ว่าตามกฎหมายของอะไรของมึงวะเนี่ย
เกิด กันมา <laughs> ลูกต่อไปนะฮะ
เอ้ยมาร์กอสอลองโซกลับมาอีกแล้วนะ
โอ้โห นี่เหมือนเกิดใหม่ เหมือนเกิดใหม่ในยุคของทูเคิลนะฮะ
กลับมาอีกแล้วนะ ทูเคิลนี่ขึ้นมาเติมดูตัวโอ้โห
แต่มันเป็นคนยิงบอลดีเปิดบอลดี
ใช่แล้วเขาเป็นคนมีทักษะดีด้วยแล้วผมชอบเขาเวลาเขาเล่นอ่ะคือเขาเป็นคนที่แบ็กซ้ายที่แบบ เติมเกมเป็นจังหวะไม่ได้มีความเร็วนะแต่ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วไปแบบมาถูกจังหวะ
แต่ช่วงที่มันตกอ่ะคือคนมองว่าเกมรับไม่เอา
มันไม่ได้ตกผมว่ามันไม่ได้ตกเท่าไหร่หรอกเขาแค่ drop มัน
เออแต่ผมว่ามันโอเคนะ เออ
เขา drop มันไม่ได้ตกหรอก
เออแต่ก็จริงๆกลายเป็นตอนนี้แม่งดีสองคนนะชีเวลคือจะไม่เอาชีเวลลงก็ชีเวลแม่งก็ดีไง
จริงๆแล้วอ่ะ ใช่ ใช่ นัดล่าสุดเนี่ยชีเวลอ่ะ ทูเคิลเปลี่ยนมาเล่น 3-5-2 แล้วเล่นวิงแบ็กมันก็งงๆเหมือนกันนะ
อ่า แต่เอาจริงๆถ้าวิงแบ็กอลอนโซ่เหมาะกว่าป่ะ
เหมาะกว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าด้วยความอาจจะไม่มีความเร็วแต่ว่า จังหวะดีกว่า
จ่ายเปิดคมกว่าเออ
จังหวะดี รู้ว่าตรงไหนต้องอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับผมอลองโซสุดยอดแพทริกแบมฟอร์ด
อืมอืม แบมฟอร์ดยิงเลสเตอร์
นี่แฟนตาซีผมอาทิตย์แล้วให้กันเป็นกัปตันด้วยเป็นกัปตันทำใหม่ครับ
ผมก็ชอบใช้แต่ว่าแม่งบางทีช่วงหลังมันไม่ค่อยอ่ะ
ราคามันได้
แต่โอ้โหลูกนี้สวย
ยิงด้วยซ้ายฉลับ
ฉลับไม่ฉลับ
ปะ
ไม่ฉลับ
ฉลับเปล่า
ไม่ฉลับเลยลูกนี้ผมจำได้แม่งยิงหักข้อแบบเออแม่งยิงดีมาก
จริงปะ โอ้แต่สวยมากทั้งนั้นอ่ะยิงเลสเตอร์แต่เกมนี้ชนะนี่
เออเออ ก็สวยเลย ใช่ใช่ชนะเลสเตอร์
แล้วเกมนี้มันเล่นดีนะลูกจ่ายลูกจ่ายลูกสองลูกด้วย
ใช่ โมซาร่ายิงเวสต์แฮมเออลูกเนี้ยหลายคนนะมองว่า
แบมฟอร์ดเยี่ยมมาก
น่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจให้โมซาลาห์
ใช่
เพราะแบบโอ้โหมันไม่ง่ายนะซออะ
ใช่
แล้วจับข้างไม่ถนัดนะ
เออ
แล้วยก
จับดีมาก
อ่ะสมมติเป็นซอ cross จากขวามาใช่ป่ะ
ครับ
ต้องจับซ้ายซ้ายแล้วยกขวาคือมันต้อง จะใช้คำว่าคิดกันนะพวกนี้ไม่ได้คิดเลยสัญชาตญาณเลยถูกป่ะ
อืม ใช่มันไม่ได้คิดคือทำคือมันต้องทำเร็วถูกแล้วจังหวะเนี้ย
อืม
คือถ้าช้ากว่านี้หรืออาจจะเป็นบางคนอาจจะแบบจับปุ๊บแล้วอาจจะแตะหลบประตูอะไรเงี้ยแต่เนี้ยก็ถือว่าจังหวะดีเพราะว่าในจังหวะที่
ไม่ได้ยิง อืมอืมอืม
อารุซาร่าเขามีความเก๋าเกมนั่นแหละคือประตูมันเดินออกมาพอดีอะเดินปุ๊บจังหวะที่เดินออกมาพอดีมันยกสวนเลยมันก็ทำอะไรไม่ทันแล้วก็คือเขาน่าจะแบบเห็นด้วยแหละคงเห็น
ยกสวนเลย อ่า ครับ คือถ้าผมชอบนะลูกเนี้ยผมก็ชอบแล้วก็อีกลูกหนึ่งลูกแรกๆกับลูกใครวะ เออเอเบริเซเอเซ
ชื่ออะไรนะ
เอเบริเซเอเซ
เอเบรเซเอเซ
เออนะ
ผมชอบซาร่าเหมือนกันเพราะว่าผมว่าลูกนี้มันเป็นลูกที่
อืม
counter attack ที่สมบูรณ์แบบ3 จังหวะเป็นประตูเลยแล้วก็
อืม อืม
ชากิรี่เนี่ย คือเล่นจังหวะเดียวด้วยไม่จับด้วย
ยากนะเปิดอย่างนั้น
ยากแล้วคือฝนตกด้วยด้วยหลายๆอย่างผมชอบลูกนี้ลูกซาร่า
ครับ ครับผมนะฮะอ่ะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยไม่ใช่กดไลค์กด
ครับผม เอเบรซีเอเซ่
subscribe กันด้วยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ฝาก YouTube Lomball ไปด้วยแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลด
ใช่
FinalGoal เยอะๆนะฮะ
ใช่ครับ
แอปพลิเคชันที่บอกผลบอลสดทุกแมตช์นะฮะคุณผู้ชมโหลดไว้แล้วรับรองว่าเวลาเช็คผลบอลหรือว่าดู
ครับผม
line up หรือดูสถิติต่างๆเนี่ยโอ้สบายแน่นอน
ครบเลยไปดูได้เลยนะครับสบาย
นะฮะ ครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ